ผมก็พยายามจะคิดว่าถ้าผมคุยกับพวกท่านทั้งหลายที่เป็นฝั่งอนุรักษนิยมหรืออำนาจนิยมแต่เดิมเนี่ย คืออันที่หนึ่งเนี่ยผมประเมินสูงนะฮะผมจะไม่ประเมินต่ำนะครับก็คือ
อืม
ดูจากผลงานที่ผ่านมาของพวกท่านในการยุบพรรคในการทำอะไรต่อมีอะไรนะครับมันเกิดขึ้นได้ผมประเมินสูงไว้ก่อนแต่ผมอยากจะเรียนเตือนว่า มันจะแก้ปัญหาให้พวกท่านได้แค่เฉพาะหน้านะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ย มันจะเกิดผลเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องมือที่ท่านใช้นะครับอันนี้ก็พูดด้วยความ ผมอยากให้ลองคิดดูนะฮะเทียบกับเมื่อ9ปีก่อนเนี่ยเกียรติภูมิของกองทัพเมื่อ9ปีก่อนกับปัจจุบันต่างกันไหม การยอมรับ
อืม
สังคมต่อสถาบันตุลาการเมื่อ9ปีก่อนกับปัจจุบันนี้ต่างกันไหม คือผมเกรงว่าเครื่องมือที่ใช้ในภารกิจที่มันเปลืองความชอบธรรมนะฮะคือคนเริ่มไม่เห็นด้วยมากขึ้นมากๆเนี่ยมันจะทำให้ authority หรือสิทธิอำนาจของเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยมันลดน้อย ถึงวันหนึ่งถ้าคุณต้องใช้เครื่องมือนั้นอย่างจำเป็นเนี่ยคนอาจจะไม่ยอมรับ authority นั้นก็ได้ ซึ่ง พอถึงจุดนั้นมันก็จะวนลูปครับก็คือคุณไม่สามารถทำให้คนปฏิบัติตามสิ่งที่คุณต้องการได้คุณก็จะไม่ใช่กำลังไม่เป็นคนดีก็ได้นะครับ คราวนี้เรื่องที่สองคือเอาเข้าจริงปัญหาคืออะไรกันแน่นะครับผมรู้สึกงี้นะ
อืม
ผมคิดว่ารูปแบบเกลียวสัมพันธ์ทางอำนาจ ของสถาบันกษัตริย์และสถาบันกองทัพอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย มีอำนาจและทรัพยากรอยู่ในมือมากเกิน จนเป็นภาระเกิน
อืม
นะครับคือผมอยากจะเรียกว่าเป็นโอเวอร์โหลดนะเป็นภาระเกินทำให้บริหารจัดการทรัพยากรและอำนาจเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้ จึงเกิดปัญหาปะทุขึ้นเป็นระยะระยะตลอดเวลาถ้าเราสังเกตนะครับกับกรณีกองทัพก็จะเห็นได้ชัดว่ามีกรณีกำลังพลมีกรณีทุจริตคอร์รัปชันอะไรเกิดขึ้นเป็นระยะคือแบกรับภาระหนักไปและภาระหนักนั้นจำนวนมากเนี่ยอยู่นอกขอบข่าย ภารกิจหลักของท่านด้วย นะครับดังนั้น มันก็ทำให้ท่านเนี่ยเหนื่อยมากและตกเป็นเป้าในการเพ่งเล็งในการติดตามตรวจสอบสูง นะครับผมคิดว่าต้องคลี่คลายรูปแบบของเกลียวสัมพันธ์ทางอำนาจที่เอาทรัพยากรกับอำนาจไปไว้ในมือเยอะเกินไปผมคิดว่าอันนี้อันตราย นะครับซึ่งนำไปสู่ประเด็นที่3คือผมคิดว่า อยากชนะก้าวไกลไหม <laughs> ถ้าอยากชนะก้าวไกล แนะนำให้ สร้างพรรคอนุรักษ์นิยมในสภาที่เข้มแข็งขึ้นมา
ฮะ
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจชั่วคราวที่รับใช้นายพลบางคนกระจอกนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ด้วยความคิดอนุรักษ์นิยมแบบโบราณน่ะ คือถ้าแบบเป็นแบบไหนก็แบบคลิปของรวมไทยสร้างชาติที่ออกมาล่าสุดก่อนวันเลือกตั้งไม่กี่วันไอ้นั่น คือวิธีการความคิดแบบโบราณที่ท่านพยายามจะต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันไม่ work คือ
ครับ
ขอเรียกร้องให้นักอนุรักษ์นิยมที่รักชาติทุกท่าน จงนำเสนอแนวคิดอนุรักษ์นิยมไทยในคริสตศตวรรษที่ 21 ซึ่งคู่ควรแก่นาม ซึ่งคู่ควรแก่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะปกปักรักษามรดกของชาติต่อไปข้างหน้าในอีก100 ปี 200 ปี แบบเดิมไม่ไหวแล้วครับ และต้องมีแก่นความคิดที่ชัดเจนที่เป็นอนุรักษ์นิยมในคริสตศตวรรษที่ 21 และต้องมีพรรคการเมืองที่เชื่อมั่นยึดมั่นในแนวคิดอนุรักษ์นิยมนั้น ถ้าท่านทำมันนี้ได้ก้าวไกลกระจอกครับ แต่ <laughs> อันนี้แหละที่สงสัยคือท่านทำได้เปล่าวะ
เออ เออครับนี่ก็ต้องตั้งพรรคใหม่มาเพื่อการนี้นะอาจารย์
คือผมไม่หมายนะคุณจะตั้งพรรคใหม่เอาชื่อพรรคเก่าแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะชื่อพรรคไหนเนี่ยคุณยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะ คือบรรดาคนอนุรักษ์นิยมที่อยู่ในวงการเมืองเนี่ยทันทีที่เผชิญกับคู่ต่อสู้ในการเลือกตั้งตอนหาเสียงคนที่แล้วเนี่ยคุณควักอาวุธที่เก่าที่สุดแล้วไม่ได้เรื่องที่สุดอย่างในย่ามมาขว้างใส่เขาอะนะครับก็คือแบบเคยซัดเขาได้ข้าวสารเมื่อ100
เออ
ปีก่อนก็ยัง ล้วงข้าวสารจากย่ามมาซัดใส่เขานี่มันแบบผีแบบ100 ปีก่อนเฮ้ยไม่ใช่เยี่ยนี่ผีพันใหม่ นะครับดังนั้นแบบผมคิดว่าไม่ไหวแล้วครับคืออันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะถ้าอยากชนะก้าวไกลอยากชนะเพื่อไทยเนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ย
เออ
สร้างพรรคอนุรักษ์นิยมแบบใหม่ในสภาที่เข้มแข็งขึ้นมา
ครับปัญหาหนึ่งที่หลายคนพูดเหมือนกันนะอาจารย์ว่าเอ๊ะอันฝั่งอนุรักษ์นิยมเองเขาหรือเขาจะไม่มีตัวผู้เล่นที่สามารถจะดึงดูดได้เขาโอเคไม่มีพรรคไม่ไหนไม่มีตัวไม่มีคนที่คิดว่าจะเอามาขายได้อาจารย์
คือมันต้องเริ่มจากความตระหนักก่อนว่า ความเชื่อแบบเก่าของคุณอธิบายโลกไม่ได้ ความเชื่อแบบเก่าของคุณไม่เพียงอธิบายโลกอย่างที่คุณอยู่และอยากจะอยู่ไม่ได้นะฮะเมื่อเทียบกับโลกปัจจุบันนี่ มันอธิบายศัตรูของคุณไม่ได้ด้วย คือเวลาคุณมองเห็นก้าวไกลเนี่ยหรือคุณมองเพื่อไทยแต่ก่อนเนี่ยคุณจะเห็นพวกล้มเจ้าคุณจะเห็นพวกไม่จงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์
อืม
นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิด และเมื่อคุณโจมตีศัตรูของคุณโดยการเข้าใจศัตรูคุณผิดคุณไม่มีวันชนะศัตรูของคุณได้
อืม
แว่นเก่าไม่ work แล้วอ่ะ คุณต้องเข้าใจคนที่คุณคิดว่าเป็นศัตรูของคุณเนี่ยด้วยสายตาที่เที่ยงตรง แล้วเริ่มการต่อสู้จากการเข้าใจตรงนั้น นะครับคือ พูดตรงๆนะผมคิดว่าขวาไทย have it too easy อ่ะ คือโอ้โหเขาคิดมาให้หมดแล้วบรรดาความคิดอนุรักษ์นิยมไทยแต่ก่อนแล้วก็เพียงแต่ไปจำเรามาคือ สถาบันทิศทางไทยเสนออะไรที่ใหม่ไปกว่าสิ่งที่ท่านพุทธทาสภิกขุเทศไว้เมื่อ 20-30 ปีก่อน อะไรที่ใหม่ไปกว่าสิ่งที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชพูดไว้หลังสงครามโลกที่สองไม่มีเลยนะครับ
อืม
argument วิ่งกลับไปที่นั่น เชยชิบเป่งเลย นะครับมันเป็น argument ที่ตกยุคไปแล้วและอธิบาย ปรปักษ์ที่คุณเผชิญหน้าตอนนี้ไม่ได้มันได้เวลาที่คุณจะเห็นขีดจำกัดของความคิดเดิมและเริ่มคิดใหม่ นะครับสร้างอนุรักษนิยมใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะธำรงรักษาสิ่งที่คุณรักเอาไว้ในรูปแบบที่เป็นไปได้และเหมาะสมกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันเป็นปฏิกิริยาตอบกลับในความรู้สึกผมต่อ9ปีของคุณประยุทธ์
อืม <chuckles>
ไม่ใช่ยกคุณงามความดีให้กับใครนะครับที่ทำไมมีเสียงเลือกพรรคก้าวไกลที่ต้องการปฏิรูปโครงสร้างถล่มทลายขนาดนี้ก็คือ9 ปีของคุณประยุทธ์อะทำให้คนเหล่านี้ดวงตาเห็นธรรมว่าเฮ้ยต้องปฏิรูปแล้ววะระดับโครงสร้างด้วยไม่งั้นไม่ไหวนะครับคราวนี้ในแง่ทางตรงก็คือว่าผมคิดว่าตั้งแต่เขาตั้งพรรคมานะเดิมทีเป็นอนาคตใหม่ต่อมาก็ถูกยุบเปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ย
เออ ครับ อืม
เขาทำอันหนึ่งที่แน่วแน่ตลอดเวลาก็คือว่าปักธงความคิด นะครับซึ่งเอาเข้าจริงอันนี้เป็นไอเดียครับที่นำเสนอโดยอาจารย์นิธินะครับแล้วมันก็ปรากฏผลให้เห็นเป็นจริงในช่วง
อืม
4-5 ปีข้างหลังก็คือว่าคุณทำให้ สังคมเกิดความคิดใหม่เกิดจินตนาการใหม่ว่าเฮ้ยเมืองไทยไม่ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ นะเกณฑ์ทหารเนี่ยอาจจะไม่ต้องเกณฑ์ทหารโดยที่เรามีความมั่นคงก็ได้ นะครับ
อืม
สถาบันกษัตริย์อาจจะเข้มแข็งมั่นคงโดยไม่จำเป็นจะต้องมีกฎหมายที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพอย่างม.112 ก็ได้เขาปักธงความคิดเขาทำให้สังคมจินตนาการฝันถึงเมืองไทยที่ต่างออกไปแล้วทำให้เป็นทางเลือกนโยบายขึ้นมาผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนสำคัญในแง่ที่นอกจากผลงานลุงตู่ด้วยแล้วนะฮะ คราวนี้มันสะท้อนอะไรต่อสังคมการเมืองไทย ผมจะพูดได้ว่ามันสะท้อนความตกห่างนะครับก็คือมันไม่สอดคล้องกลมกลืนนะมันตกห่างจากการของการเมืองกับสังคมไทย คือขณะที่สังคม
อืม
เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับผมคิดว่าเรื่องใหญ่ๆก็เช่นการกลายเป็นเมืองมากขึ้น ผมคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงทางสังคมวิทยาประชากรศาสตร์ว่าคนไทยส่วนใหญ่อยู่ในเมือง มันไม่ใช่ชุมชนชนบทแบบเก่าที่จะใช้การเมืองอุปถัมภ์แบบเก่านะฮะ
อืม
มีการเปลี่ยนในแง่รุ่นคน นะครับก็คือสังคมที่โตขึ้นมาในช่วง 9 ปีของคุณประยุทธ์เนี่ยมันมี generational shift ในหมู่ประชากรกลุ่มก้อนใหญ่พอสมควร แล้วก็มีสิ่งที่ผมจะอาจจะเรียกว่า media saturation ก็คือสังคมที่ท่วมท้นล้นไปด้วยสื่อ นะครับโดยเฉพาะสื่อสังคม โซเชียลมีเดียกับ คนหนุ่มสาวเนี่ยคือเป็นชีวิตของสังคมและชีวิตทางการเมืองที่ดำเนินไปโดยอิทธิพลและกลมกลืนไปกับสื่อเยอะพอสมควรทั้งหมดนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นในแง่วัฒนธรรมการเมืองนะผมคิดว่า อำนาจนำเก่า ก็คืออำนาจที่ทำให้คนเชื่อและทำตามได้โดยไม่ต้องบังคับเนี่ยอำนาจนำเก่าเนี่ยมันเสื่อมถอยลง นะครับเกิดโครงสร้างความรู้สึกใหม่ กล่าวคืออำนาจนำเก่าไม่อธิบายโลกอย่างที่กูเห็นนะ กูเกิดความรู้สึกแบบใหม่ที่ไม่ตรงกับที่อำนาจนำเก่าบอกอยากจะให้รู้สึกแทนที่จะซาบซึ้งกลับสงสัย แทนที่จะตื้นตันกลับหมั่นไส้เป็นต้นนะครับงั้นมันก็มีปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเพลงดนตรี การแสดง performance ต่างๆออกมาเยอะแยะที่สะท้อนโครงสร้างความรู้สึกใหม่นี้ ในที่สุดก็นำมาสู่ผลลงเอยของมันนะก็คือเกิดอำนาจนำทวนกระแสขึ้นมา มันไม่ได้มีอำนาจนำเดียวในสังคมมีอีกอำนาจหนึ่งซึ่งเขาไม่ต้องไปเที่ยวบังคับใครคนก็อยากจะเดินตามเขาอย่างสมัครใจเพราะเชื่อในแนวทางของเขาแต่ว่าการเมืองเป็นไงผมว่าการเมืองคือ โครงสร้างของสังคมการเมืองเราระบบการเมืองเรายังเป็นโครงสร้างต่อต้านเสียงข้างมาก คือถ้าคุณได้คะแนนเสียงข้างมากมาในสังคมคุณได้คะแนนเสียงข้างมากในหมู่ผู้แทนมาเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยในการที่จะทำตามมติเสียงข้างมากนะ
ครับ
ขณะเดียวกันในไอ้โครงสร้างอันนี้เนี่ย ชัยชนะของก้าวไกลกระแสปฏิรูปจากเบื้องล่าง เนี่ยมันปะทะกันแน่ครับ โครงสร้างแบบเก่าที่ต่อต้านเสียงข้างมากของการเมืองกับกระแสปฏิรูปจากเบื้องล่างที่กระเพื่อมขึ้นมาจากสังคมแล้วก็มาปรากฏตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้ชัยชนะของก้าวไกลเนี่ยมันสะท้อนว่าในเมืองไทยเนี่ยมันมีอำนาจนำต่างหากจากอำนาจนำเก่าแล้วล่ะเป็นอำนาจนำใหม่ที่ทวนกระแสการเมืองเก่าวัฒนธรรมเก่าแต่มันจะกลายเป็นฉันทามติใหม่ได้นี่แปลว่าอะไร
ครับ
คือพูดอย่างโหดเลยนะมันแปลว่า ไม่เพียงแต่คนที่อยากปฏิรูปคนที่ถูกปฏิรูปก็ต้องการปฏิรูปด้วย
อืม
ไม่เพียงแต่คนที่อยากปฏิรูปเท่านั้นที่จะปฏิรูป แต่ถ้าจะเป็นฉันทามติใหม่เนี่ยคนที่ถูกปฏิรูป ก็ยินดีที่จะถูกปฏิรูปด้วย
ต้องพ้องต้องกัน
อันนั้นเนี่ยผมคิดว่ายากมากนะก็คือจะเป็นฉันทามติใหม่ได้เนี่ยผมคิดว่าสองอุปสรรค อุปสรรคแรกคือไอ้โครงสร้างการเมืองกฎหมายอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่เอื้อที่ให้เกิดฉันทามติใหม่นี้เพราะมันเป็นโครงสร้างการเมืองกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อเสียงข้างมากคอยนึกถึงสว250คนมีส่วนเลือกนายกคอยนึกถึงยุทธศาสตร์ชาติ20ปีอะไรต่างๆนี้นะครับคือมันวางผังออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงข้างมากมีอิทธิพลกันไปมันก็ยิ่งทำให้ยากที่
อืม อืม
อำนาจนำทวนกระแสเนี่ยจะกลายเป็นฉันทามติใหม่อีกอันหนึ่งคือ ผมคิดว่าต้องทำให้ประจักษ์แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเป็นเรื่องของ การ วิวาทะถกเถียงเปลี่ยนแปลงทางความคิดเนี่ยคือมันเป็นผลประโยชน์ของระเบียบผู้ที่อยู่ในระเบียบอำนาจเก่าเอง ในระยะยาวที่จะปฏิรูป การปฏิรูปเนี่ย
อืม
จะเป็นประโยชน์ต่อบรรดาบุคคลทั้งหลายซึ่งอยู่ในระเบียบอำนาจเก่าเองมันจะทำให้สถาบันของระเบียบอำนาจเก่าเหล่านั้นเนี่ย ปรับปรุงเข้มแข็งมั่นคงยั่งยืนขึ้นทำงานเพื่อส่วนรวมได้ดีขึ้นอันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างยาก นะครับงั้นมันยังไม่เป็นฉันทามติใหม่ นะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณนำเสนอ ข้อเสนออำนาจนำทวนกระแสและเหล่านโยบายยังจะนำไปสู่การถกเถียงทะเลาะขัดแย้งกันพอสมควรเลยจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจคนที่ถูกปฏิรูปให้เขาเห็นดีเห็นงามไปกับการปฏิรูปว่ามันจำเป็นได้
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง